อะไร ไปดักหูกันนี่ คนกันกบนี่นะ กันหูกันกบ
คืนผมมาใจ
นั่นมันใจไง
ขอมัดให้ก่อนนะ
ฮะ
ขอมัดให้ก่อน
ฮัดอ่ะ เอาไปละ เนี่ยประมาณนี้เนาะ ฝามันเนี่ยลงกับลงตอนฝนตกกันนะ
มาไปหมดแล้วนี่เนาะ
อ่า
หมาน้อยเบา
บอก รถไฟไหม้อะไรไหม ได้ก็จอม
อ๋อกำลังมาครับ
ผู้ไหนนะทบ สามร้อยสามผู้ไหนปรากฏนะ จะซ่อมกัน
ที่ไหนฮะ
จะไปก็ ร้อยสามผู้ไหน จะไปประจำกันนะพวก
หลังพอทอนั่น
นี่ ซอยไปนี่ ซอยลงพุ่นนะ
โอ้
อันนั้นปรากฏมันตัวที่พ่อใหญ่นะตัวมาตีน
ที่สะพานนั่นนะ
ก็เดี๋ยว
หันเขาจอมกระบะ
ซอยลงไปพุ่นนะ
ครับ
เอานะ เอาเดี๋ยวหมอบ้านนี่แหละเอาอยู่บ้านไหน
ผมอยู่ปุ่นนะผู้กวาง
เออ โอ้ยลงน้ำให้เขาเรียกไป พอกัน ตัวลูกนี่ลูกเนี่ยเนี่ยสองคนนะคิดเขาคิดเอา
ครับ
เนี่ยอยากกุ้ง ผม แล้วตามไปนะ ใกล้เงียมักนะ เออมันถึง คิดปวดมือน่ะไอ้ลงน้ำพระจุกผูกเจ้าอ่ะคิดอ่ะ
นี่ครับพอดีมีคนเขามาขโมยไปก่อนนะครับ ก็ ดีที่เขามัดไป
อ๋อ
โพงพางไว้ให้เนาะก็ได้ไปนิดหน่อย ใส่เขาจะขโมยเอาปลาใหญ่ไปแล้วครับเมื่อคืน